สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมอาจาย์นุอุบลเซอร์วิส 1997 วันนี้อาจาย์นุจะพามาชมอีกหนึ่ง บริการนะครับ ที่ทางอุบลเซอร์วิส 1997 ไว้คอยบริการลูกค้านะครับ ตามผมมาครับผม สวัสดีครับช่างโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคันนี้ก็เป็นงานติดตั้งฟิล์มนะครับ โดยช่างชำนาญงานนะครับ ช่างโดครับคันนี้เฮ็ดหยังแน่ครับผม
ติดฟิล์มครับ แล้วก็
เขาเฮ็ดหยังแน่
ไฟตัดหมอก
ติดฟิล์มติดไฟตัดหมอก
เครื่องเล่น
เครื่องเล่น
Android ครับ
Android เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
แมนกล้องหน้ากล้องหลัง
ติดกล้องหน้ากล้องหลัง
แมนครับ
ครับผมลูกค้าเพิ่นคือเฮ็ดคักแท้
<laughs> บ่ฮู้คือกันครับ
นะครับผมฟิล์มตัวนี้ติดเท่าไหร่ครับฟิล์มตัวนี้
80 60ครับ
80 60นะครับฟิล์มเป็นนิสสันอเมร่านะครับคุณ ฟิล์ม 80 60ต้องการความมืดๆนะครับคันนี้ นะครับเพิ่นไปเพิ่นติด ฟิล์มรอบคันนี้นะครับ ติดฟิล์มของเรายังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ห้องติดตั้งฟิล์มนะครับกำลัง ทำอยู่นะครับประมาณ 80% แล้วไม่สามารถที่จะนำรถเข้าไปติดในห้องติดฟิล์มได้นะครับในคลิปนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องติด ข้างนอกนะครับ แต่ด้วยฝีมือและคุณภาพงานนะครับของช่างโด้นะครับไร้ฝุ่นแน่นอนนะครับ มีการรับประกัน งานนะครับ มีการรับประกันการติดตั้งนะครับสำหรับคันนี้ก็จะมี มาดูครับที่ลูกค้า ให้ทางอุบลเซอร์วิสสรรสร้างให้นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มที่ผมเห็นได้ชัดก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องเล่น ติดไมค์นะครับมาดู ตัวนี้เครื่องเล่นนะครับปกติรถคันนี้นะครับ เครื่องเล่นจะเป็น CD MP3 ธรรมดานะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็น เครื่องเล่น แบบ จอสัมผัสได้นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าคือมีความต้องการอยาก ได้ กล้องหลังนะครับ เวลาถอยนะครับ กล้องหลังช่วย ถอยช่วยจอดเดี๋ยวนะหากุญแจกัน กุญแจไซโด โอเค ตัวนี้เราก็ติดตั้งให้ใหม่นะครับ ลูกค้าต้องการเวลาถอยหลังนะครับ มีกล้องมองหลังนะช่วยถอยจอดนะครับ คือปัจจุบันนี้มีความจำเป็นนะครับ ด้วยรถนะครับบนท้องถนนมีเยอะมากนะครับ ก็จำเป็นนะครับ ต่อให้คุณมีความชำนาญนะครับ ถ้ามีระบบตัวนี้ช่วยความปลอดภัยของคุณก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่สำคัญนอกจากกล้องหลังแล้วนะครับ เนี่ยผมขออนุญาตลดเสียง
Control นี้ได้
โอ้ control นี้ได้ด้วยโอ้ช่างบอกว่าต่อ control ที่พวงมาลัยทั้งหมดให้ได้นะครับ ตัวนี้จอสัมผัส แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาติดตั้ง ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถนะครับตัวนี้กล้องหน้าหลังนะครับเป็นของพูฟPF 800นะครับตัวนี้มี GPS ด้วยนะครับสำหรับ กล้องตัวนี้นะครับซึ่งอาจารย์นุใช้อยู่นะครับก็เป็นรุ่นนี้นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับคนที่ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถนะครับก็คือ ข้อดีของมันก็คือมันบันทึกภาพเหตุการณ์ที่คุณขับไปข้อเสียคือคุณไปไหนไม่ได้ <laughs> ถ้าภรรยาคุณเช็คนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์นุติดนะครับอาจารย์นุขับมาที่ทำงานแล้วก็ขับกลับบ้านครับ อยู่ข้างในนะครับ ในกล่องครับก็จะมี Memory Card นะครับเป็น SD card เอ้ย Micro SD card ให้นะครับ16 GB ตัวนี้แถมมาในชุดนะครับมีใบรับประกันนะครับตัวนี้ อุปกรณ์พูฟนะครับกล้องติดหน้ารถพูฟนะครับรับประกันสินค้า1 ปีเต็มนะครับไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง บันทึกหน้านะครับ มีชุดกล้องมองหลังให้ด้วยตัวนี้ช่างยังไม่ติด โอเค ช่างติดเสร็จเดี๋ยวผมพามาดูนะครับคุณภาพของ กล้องบันทึกหน้ารถนะครับบันทึกกล้องวิดีโอหน้ารถนะครับตัวนี้ขออนุญาตเก็บไว้อย่างนี้นะครับเป็นหน้าที่ของช่างโด้ที่จะจัดการ โอเค เรามาดู ตอนนี้ช่างกำลังติดฟิล์ม มาดู กล้องถอย ครับ ก็จะติดตั้งตัวนี้นะครับกล้องช่วยถอยจอดมองหลัง <laughs> นะครับ โอ้มีเหลืออีกตัวหนึ่งครับไฟตัดหมอก คือรถรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอก มีไหมครับตอนมาตอนแรกไม่มีไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งเพิ่ม นะครับ มันเป็นรุ่นที่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มนะครับตรงรุ่นนะครับ ฝาครอบไฟตัดหมอกเข้ารูปทรงนะครับตัวนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยคันนี้สรุปว่าเหลือติดตั้งฟิล์มกับกล้องบันทึกวิดีโอหน้าหลังรถนะครับ โอเคสำหรับลูกค้านะครับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะติดฟิล์มนะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถนะครับเปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับ มาที่เดียวครบจบทุกปัญหาที่อุบลเซอร์วิส 1997 นะครับสนใจ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างไฟฟ้าแอร์ระบบแก๊สเครื่องยนต์นะครับเราบริการ ทุกตัวทุกอย่างนะครับและที่สำคัญเร็วๆนี้นะครับเจอกันแน่นอนเร็วๆนี้นะครับก็คือในส่วนของโชว์รูม ARB นะครับ ARB อุบลโชว์รูมประดับยนต์โชว์รูมออฟโรดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานและก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเกิดมาใหม่เป็นน้องใหม่ของอุบลเซอร์วิสของ ก็คือในส่วนของตรอนะครับตรวจสภาพรถเอกชนเจอกันก่อนปีใหม่นี้แน่นอนครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง ช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส 1997 Channel ไว้ด้วยครับผมอาจารย์นุขอลาก่อนครับผมสวัสดีครับ